m

เกาเช่นเคยมันกูเลยออกก้อนมูมานน่ลองมูด้วยก้อนออกตำล,ลักม <c oughs> ูเลยเลยอื่อชวยยังห่างกินจ้าก้อนกลับไปลุ้นไปติดตามซุมม่มมีมานเลยมีมานก็ไเลยดี๋ยส่งท้ายก็มั

冷蔵庫本。

chút rồi <laughs> anh em ô cái nám bọt đọng ni 아. Yeah. <laughs> thằng này phan sền được, đẻng, cùng ngon đấy. <laughs> ai, nhang uy, yên thang, à nhang con nữa, là phan sền đâu, không. ตอนนี้บุคคลแตบุดานนี่กมีามเช่ สภาพน้ำทุกคนเลยกลับดูมา

Bạn mày đây ôi quá ừ, phải năm hơn là cái nhạc hướng nhạc con của nó tự tiền mà đây cả nhạc bằng cắn may một างก็างพูดข้างพูไปบ้างนะนไปนบ่ไปนพอบ่ไปด่ไเอาล้มลี่เรียบร้อยีทุกคนากได้เอาแลวานี่เก็บไปบุก่นเสกับบ้านะไย่าเงยไกอ้ามอดทแล้วพี่น้องกับนี่อืมอเมเออกินเพื่อนะ อย่างเง่ีบอแตมิกได้ยังอืมยืนรุนกินมันยนี่อ่ะเงย์ฮะอยูให้กินข้าวก่อนโอ้ยงอยกะโอ้วันวันวันอ่อึดต้หมาเต็งเตง็มาอยู่แต่เชนุกหงละมานี่กะอทอง ไมมาเห็ดอยู่ให้กินกินข้าก่อนทุกคนเลยวันนี้นี่นะของที่ได้มากอ่ะนี่ละพอตาได้อยู่ได้กินได้พูดอะไรชัดนี่ทุกคนเลยนี่ได้ใกล้กับพูดแล้วกล้พูดแล้ตง

พูไปยู่พูไปดิ้นยูข้านี่พูน่นนี่แม่กินนี่ไปดนกินกินข้าวนี่เออเอ็ดไข่อะไรไปด้นมาว้ามาไข่ลุ้นอันี้อพูวองก้นละไข่ยน้อยนะครับพูมองไอ้กับมือชุ่งชินเฮขาพอเท่าไม่เท่าอยนี้น้อยกับได้ข้านี่เนเพือนเล เอดกินน <g pues> ี่โคเอาเมนี่เมน่เกิดมากก็นเมีกอนกินเมนนี่แล้ได้ชงเธอละ่ว่าเธอกเอ็ดแห้งเนอะเอ็ดแห้งแกิบยานี้นะปีงพอดีช้นนึกันเบอร์นี่ทุกคนเลยชิแดงงามโอ้าอะไรชิ้นเมนชิแดงงามกเบอร์่ล ก่อนไปหามน้ำใช่ก่อนมานน่น้ำในก่อนอยู่ชิดอไจัมโนะจัมบก็ไม่มีว่นะุกแล้วาแกงนะแกงก็ุกเรียบร้อยเฮ้ยแบงโ้มาอะ้อเออปูกรายอาของอยู่ของกินเสร็จเรียบร้อยเย้าม่งรมทับได้ล บางบ้างบางล้มทับกับโตเข้าน anyway. ี่ไงนังลงนังลงมาได้นังลงนั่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 งลงนังลงนังลงนั่งลงไมหนังน้ำพอทุกคนมาเด้อทุกคนกินข้าวน้ำเดียวกินข้าวแรกน้ำกันเฮ็ดกินอันนั้นได้เฮ็ดกินโคโคเมนเฮ้ยแม่เด้เอื้อนหยาไปเอิ้นหยาไปมาลาเอิ้นหยาไปเอิ้นหยาขิงเข้าไปเอื้อนญยาขิงเข้ามาลาเอิ่อนเลย เอองานเข้าดึ๊งลูกก็ยืนนั่งนะพ่อทั้งเลยนะเข้ากินเข้าเด้อพี่น้องเด้อนะเรื่องไหมาได้กินเข้าเด้อนะงาไปก้อนเน้อมามาทุกคนนะเฉ็บเฉ็บคนเดียวเลยมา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 เข้านะ

ยังอีสองยังอีสามยังสยังสี่อีเมหกวีหกเอ็ดแปดเก้าอ uh ู span, ้คนนี Carrie ่อ uh ันน uh ี uh ้ก uh ็เออยังลุนนี่ไปกินข้าวไป จากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ใด้ขอโตพอก่อนที่ก่อนจะกินก็ได้สำหรับคิปนี้ก็ขอเนที่ก่อนขอบคุณครับใจร้ายที่กมาดูารกระทับศพพอกันไหมกินหน้าพี่น้องบายคลินนี้ก็ได้